สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง เรื่องมาตราตัวสะกดค่ะ สำหรับหนังสือที่เราใช้เรียนกันนะคะ ก็จะเป็นเล่มนี้เลยนะคะ รูปที่ครูยงขึ้นให้ดูนะคะ จะเป็น เล่มที่มีรูปเด็กผู้ชายนะคะ ส่วนอีกเล่มหนึ่งที่เป็นรูปยักษ์เก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เล่มนี้เรียนกันก่อนนะคะ สำหรับในบทที่หนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ในหน้า สาม ถึงหน้า สิบเอ็ด ค่ะ สำหรับเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกดคืออะไรนะคะ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าตัวสะกดคืออะไรนั่นเองนะคะ ตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำหรือท้ายพยางค์นะคะ อยู่ท้ายสุดเลยนะคะ ซึ่งมาตราตัวสะกดเนี่ยเราก็จะมีอยู่ทั้งหมด แปด มาตราด้วยกันนะคะ ก็ได้แก่แม่กง แม่กลม แม่เกย แม่เกิล แม่กก แม่กบ แม่กล แล้วก็แม่กดนะคะส่วนคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เราจะเรียกว่าแม่กอกานั่นเองค่ะ โดยตัวสะกดของเราทั้ง แปด แม่นะคะ ก็จะ มีตัวสะกดทั้งตรงตามมาตรา แล้วก็ไม่ตรงตามมาตรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ สำหรับคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ ก็คือคำที่มีตัวสะกดนะคะ สะกดด้วยรูปพยัญชนะที่ตรงกันกับชื่อของมาตราตัวสะกดนั้นนะคะ ได้แก่คำที่มี กอไก่ ดอเด็ก บอใบไม้ งองู มอม้า นอหนู ยอยักษ์ วอแหวน เป็นตัวสะกด อันนี้ตรงๆเลยนะคะ เดี๋ยวย้อน ย้อนไปดูหน้าที่แล้วกันนิดนึงนะคะ อ่ะ ดูหน้าที่แล้วกันนิดนึงนะ เราจะเห็นว่ามีงองู มอม้า ยอยักษ์ วอแหวน กอไก่ บอใบไม้ นอหนู ดอเด็ก อันนี้เป็นตัวสะกดนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าคำคำนั้นใช้ตัวสะกดเหล่านี้นะคะ แบบนี้เลยก็จะเรียกว่าตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะ อ่ะ ตัวอย่างคำนะคะ คำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ คำแรกคำว่าข้าวต้ม ต่อมาค่ะ อมยิ้ม ต่อมา กราบ ต่อมาค่ะ ยางลบ ต่อมาค่ะ หมากรุก และคำสุดท้ายคำว่ามดนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวที่ครูยงทำสีไว้นะคะ ที่ขีดเส้นใต้ไว้ อันนี้ก็คือเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงตามมาตราตรงกันกับชื่อของมาตรานั้นๆนะคะ ต่อมาค่ะ อ่าต่อมาจะเป็นคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ ก็จะเป็นคำที่มีตัวสะกดนะคะ สะกดด้วยรูปพยัญชนะอื่นๆที่ไม่ตรงกับชื่อมาตราตัวสะกดนะคะ แต่ออกเสียงพยางค์ท้ายนะคะ เป็นเสียงเดียวกับตัวสะกดของมาตรานั้นๆนะคะเออฟังแล้วอาจจะงงเดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะคะ ว่ามันเป็นยังไง จากตารางนี้นะคะ ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ ได้แก่แม่กกนะคะ ถ้าตรงตามมาตราก็คือกอไก่ แต่ถ้าไม่ตรงนะคะ นอกจากกอไก่แล้วก็ยังมีขอไข่ มีคอควาย แล้วก็มีคอระฆังค่ะ แม่กบ ถ้าตรงก็จะเป็นบอใบไม้นะคะ ถ้าไม่ตรงนอกจากนี้ก็ยังมีปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภาแม่กล ถ้าตรงก็จะเป็นนอหนูนะคะ ถ้าไม่ตรงก็จะมียอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง แล้วก็ลอจุฬาค่ะ สุดท้ายแม่กดนะคะ ถ้าตรงก็จะเป็นดอเด็ก แต่ถ้าไม่ตรงอ่ะแม่กดมีเยอะสักนิดนึงนะคะ ก็จะมีจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสารา สอฤาษี แล้วก็สอเสือค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ คำแรกคำว่ากุญชรนะคะ ต่อมาค่ะ รูปภาพ ต่อมาค่ะ ฟุตบอล ต่อมาค่ะ เมฆ ต่อมา อูฐ คำสุดท้าย พยาบาล จะเห็นได้ว่าคำพวกนี้นะคะครูยงจะทำตัวสะกดเป็นสีสีไว้นะคะ อย่างคำแรกกุญชร ยอหญิงกับเรือก็อยู่ในมาตราแม่กลนะคะ ออกเสียงเป็นนอหนู ปอปากับพอพานนะคะ คำว่ารูปภาพอยู่ในมาตราแม่กบ ออกเสียงเป็นบอใบไม้ ฟุตบอลนะคะ คำว่าฟุต ตอเต่าอยู่ในมาตราแม่กดนะคะ ออกเสียงเป็นดอเด็ก ส่วนบอล ลอลิงนะคะ อยู่ในมาตราแม่กล ออกเสียงเป็นนอหนู เมฆ คอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะ ออกเสียงกอไก่อยู่ในแม่กบ อูฐ ทอฐานเป็นตัวสะกดนะคะ ออกเสียงดอเด็กนะคะ ออูดออูดนะคะ อยู่ในแม่กด และคำสุดท้ายพยาบาล คำว่าบาลก็ลอลิงเป็นตัวสะกดนะคะ อยู่ในแม่กลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันนี่เลยการบ้านของเรานะคะ ที่ครูยงแจกใบงานไว้ให้นะคะสำหรับชุดล่าสุดที่แจกไปจะมีทั้งหมด ห้า ใบนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องมาตราตัวสะกดนะ อาจจะไม่ได้ถามครบทุกแม่นะคะ แต่ครูยงคิดว่า อ่า เป็นเรื่องพื้นฐานที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ปสอง ปสาม แล้วนะคะ อาจจะ อาจจะตั้งแต่ปหนึ่งเลยก็ได้นะ ก็เหมือนเป็นการทบทวนความรู้เนาะ ครูยงคิดว่าเด็กๆทุกคนน่าจะทำได้นะคะ ต่อมาค่ะ อ่า ครูยงยีมีเฉลยนะคะ อ่า สำหรับต่อไปเนี่ยนักเรียนสามารถนำใบงานเนี่ยมาตรวจหรือว่ามาทำตามได้นะคะ ครูยงยีจะมีเฉลยให้บางใบงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำก็สามารถทำตามไปได้นะคะ สำหรับใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็มาตรวจดูว่าอ่าเราทำถูกไหมนะคะ แล้วก็อาจจะแก้ตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นแผ่นของแม่กลนะคะ อ่า เขาให้นำตัวสะกดที่กำหนดให้นะคะ ในแม่กลนอหนูยอหญิงนอเนน รอเรือ ลอลิง แล้วก็ลอจุฬามาเติมลงในคำให้ถูกต้องนะคะ อ่า มีตัวอย่างแล้วคำแรกวานอนรอเรือ ต่อไปคำว่า อาหารนะคะ คำว่าเนน น้ำตาล อาคาร ฟุตบอล โบราณ ทันไหมคะ ทหาร ธนาคาร ผลไม้ นอนนะคะ คำนี้นอนหนูเลย นอน เกสร ปลาวาฬ บ้าน เพื่อน ปริมาณ บริการ รำคาญ ชลบุรี และคำสุดท้ายอุดรธานีค่ะ อ่า ต่อมานะคะ จะเป็นใบงานแม่กกนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าให้นำคำนะคะ มีคำมาให้ก็ให้นำคำมาเติมลงในประโยคให้ถูกต้องนะคะ ประโยคแรกคุณหมอฉีดวัคซีนให้น้องของฉัน ประโยคที่สอง ประวิตรชอบคิดเลขเขาจึงเก่งคณิตศาสตร์ ประโยคที่สาม ถ้าเราปลูกต้นไม้คนละต้น บ้านเราจะสดจะเย็นสดชื่น อ่ะ ข้อสี่ เราควรล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรค ข้อห้านะคะ วันนี้มีเมฆครึ้ม ท่าทางฝนจะตกหนัก ต่อมาค่ะ บะที่บันไดวัดมีรูปปั้นพญานาคตัวใหญ่ และมีเกล็ดสีเขียวแวววาวงดงามมาก ข้อสุดท้าย คุณแม่โชคดีถูกสลากกินแบ่งรางวัลที่หนึ่งนะคะอ่านักเรียนก็สามารถตรวจสอบตรวจทานหรือว่าทำตามได้เลยนะคะสำหรับใครที่ดูแล้วเขียนไม่ทันตามไม่ทันก็สามารถกดหยุดกด pause ไว้ก่อนได้นะคะ เขียนให้เสร็จแล้วก็ค่อยดูต่อนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะมีอีกใบหนึ่งอ่าใบนี้จะเป็นเติมตัวสะกดเหมือนกันนะคะ เหมือนกับแผ่นแรกนะคะที่ครูเฉลยไปนะคะสำหรับตัวสะกดอ่าเรามาดูคุณไหมจอจานชอช้าง ต่อเต่าทอทหารสอสาราทอฐานดอชดาตอปะตากซอโซ่ทอนางบรรโททอผู้เฒ่าทอถุงทอทหารสอฤาษีแล้วก็สอเสือนะคะ อันนี้แม่อะไรเอ่ยแม่กดนั่นเองนะคะ เยอะๆนะ อย่างที่ครูยงบอกนะ เรามาดูตัวอย่างข้อหนึ่งมีแล้วคำว่าตำรวจนะคะ ต่อไปปราสาท บวชพระ อวกาศ เมตตา ยาพิษ ศาสนา รถยนต์ มงกุฎ พิเศษ ต่อมาเลยค่ะ อำนาจ จิตใจ มารยาท ประเทศ อูฐ การ์ด ครุฑ พัฒนา โกรธ แล้วก็คำสุดท้ายคำว่าสวัสดีนั่นเองค่ะ สำหรับงานนะคะยังมีอีกสองแผ่นนะคะสองแผ่นครูยงก็ให้นักเรียนทำด้วยตัวเองเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ เรื่องมาตราตัวสะกดทบทวนกันไม่ยากเลยนะคะ ก็ให้เด็กๆนักเรียนทุกคนตั้งใจทำการบ้านนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ